ไปเอาไปสู้เพิ่นกินโลด
เดี๋ยวเพิ่น
อยู่นี่บ่ยากหรอกลูกได้มาบ่ได้ก็นึ่งกินก็ได้
โอ
กันยาก้
เนาะ
เอาไปผู้เพิ่นบ่ใครได้กิน
ป้าแตนเพิ่นเพิ่นเอาไปจี้เอา <laughs> เพิ่นชอบจี้ปู
เพิ่นไปแล้วติ
เพิ่นก็อยู่หันแล้วยังบ่ทันไปอ่ะ เลยอยากให้กิน
นึ่งกินมื้อรุ่นก็ได้ ลูกได้มากก็จังนึ่งกิน
เออ ค่ะโอ้ยมาขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ
เอาไปสู้เพิ่นกินโลดผู้เพิ่นอึดกินนั่น
ตัวไปสู้เพิ่นกินแล้วเนาะ ค่ะโอ้ย
ได้อยู่นี่มันบ่อึดกิน
เราคลิปนี้กับประมาณนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ ต่อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ มันอุ่นไว้
เอ้ ยมันตกแล้วสิกินอะไรเนี่ย
อุ่น อุ่นไว้ให้เด้อนั่นจักต้มปลาบ่ ถ้าเป็นต้มปลาหรืออย่างนั้นอุ่นให้ บอกเอาไว้ใช้ได้จ้ะ อันนี้จักปลาเขาถึงไปต้ม
เดี๋ยว
ไปถามเขาเบิ่งกันเด้อ คือเจ้าเพชร
เอามึงขอกินด้วย ฮะ
หืม
มึงขอกินได้ไหม
บ่แม่นยายท่านนี่เอาไปหุ่นบ่
เป็นหยัง
เขา เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อเดี๋ยวมา
เขาเทปลาคน คนจะกินห้อย โอ้ยพูดวัด
เดี๋ยวสิเอามาให้เด้อ
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งสักก่อน ตั้งไว้นี่ก่อนเอาไปบ่ได้เดี๋ยวสิมาเอาแล้วสิเอาเขามาให้ ไปค่ะ เอฟ ซี มืดตึ๊บตื้อเลยเนาะ ไปเบิ่งทางผุ่นก่อนเขาเฮ็ดหยังอยู่ ยายฮันนี่ก็ไปก็เงียบกริบเนาะ นี่นะคะท้องฟ้า แจ้งแจ้งโอ้ ไปดูเขาทำอะไร ป้าดบรรยากาศงามแท้เนาะ บรรยากาศบรรยากาศ
เมตรสี่สิบสี่ แล้วไอ้ตัวบากเนี่ยวัดตัวบากไหมพี่ เออจะได้ประกับด้านไง
เจ้ยเขาไปถ่ายน้ำเพื่อนเลยเจ้ย
โอ้ข่อยอุ้มอันนี้มาแล้ว หมอดำเนาะ
ว่าจะเอาไว้แบบนี้เลย เอามาเช็ด โบโก้กันบ่ อีกคนนึงเอากันบ่
นี่มาถ่ายคลิปตรงนี้
อืม เอาหอดสายแล้ว หอดสายแล้ว
แต่แห้งหลายไปหนาเลย
มันขึ้นได้แล้วเหรอ
หึไม่โหลดสักคลิปเลย
ไม่แล้วทำไมขึ้นไลน์ได้อะ
ไม่รู้
มันชัดเหรอ
ไล่ไล่ตัวเองก็ขึ้นได้ค่อยขึ้นให้